ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราคืออะไรนะครับ บางคนบางท่านอาจสงสัยนะครับ นะ เมื่อได้ยินพระท่านบอกว่าเราไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราคืออะไร ผมจะขออธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ เมื่อทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ตายเท่ากับศูนย์คือความว่างเปล่านะครับ ในอนาคตข้างหน้าอย่างแน่นอน เฉลี่ยแล้ว 80 ปีไม่เกิน 100 ปีอย่างแน่นอนนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ผู้คนมักคิดว่านี่แหละคือตัวเรานั่นแหละคือเขา จึงยื้อแย่งแข่งขันกันเบียดเบียนกันนะครับเข่นฆ่ากันเพื่อนำมาเป็นของของตน เพราะคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ แต่ที่จริงแล้วอีกไม่นานเกิน 80 ปีของทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็จะไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับ สิ่งที่สมมุติว่ามีของเรามีของเขาที่จริงมันก็ไม่ใช่ของเราอย่างแน่นอนนะครับ มันคือของโลกใบนี้นะฮะซึ่งมันไม่ใช่ของใครนะครับ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ เราก็แค่ยืมโลกอาศัยอยู่ เพียงชั่วคราวเท่านั้น สรุปไปว่านะครับในโลกนี้ไม่ใช่ของเรานะครับ เราก็เป็นเพียงธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันขึ้น นะครับ เป็นตัวตน แต่มนุษย์นั้นนะครับมีสมองมีสติปัญญา หรือที่เรียกว่าจิตวิญญาณนะครับ มีการปรุงแต่งไปต่างๆ นานา สมมุติกันขึ้นทั้งนั้นนะครับ ฉันมีนั่นมีนี่ เธอมีบ้านมีรถ คือโน่นนี่นั่น คนดีคนชั่วนี่คือสุนัข นี่คือพ่อนี่คือแม่นะครับ นี่คือสัตว์ต่างๆ แยกแยกกันออกไป แต่สรุปก็คือเป็นแค่สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้เท่านั้น เมื่อถึงวันไหนที่ต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาไม่ช้าก็เร็ว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคำว่า มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่เรา คือเป็นการคิดถึงความ เป็นจริงของธรรมชาติบนโลกใบนี้ ก็คือความว่างเปล่านั่นเองนะครับ บุคคลใดที่รู้เท่าทัน พึงมีสติกับตัวเองว่าเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขานะครับ บุคคลนั้นก็จะไม่เสียเวลาไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น จะไม่สนใจเรื่องของคนอื่น จิตใจก็เลยเป็นสุขนะครับ และจะไม่ยึดติดกับสิ่งใดบนโลกใบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ